It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นหนึ่งเพื่อนหนึ่งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาไฟล์จาวกันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ โดยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมามากกว่า เก้าพัน คนนะคะควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ แล้วก็สุขสมหวังกับในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนาค่ะ อย่าลังเลที่จะหลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษาในการส่วนตัวกับควีนได้นะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกเรามาดูดวงความรักกันนะคะ พลังงานความรักค่ะ เราจะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่แอบชอบค่ะควีนก็แนะนำให้ฟังทั้งสอง energy เลยค่ะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ Let's get started ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ คนโสดนี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นจาก energy แรกนะคะก็คือ Nine of Chalices Nine of Swords and Ten of Chalices ค่ะสำหรับในเดือนนี้นะคะควีนจะบอกว่าบางคนในที่นี้เนี่ยจะมีอาการเครียดนิดนึงนะที่คุณโสดนะคะ หรือว่าอาจจะกังวลว่าจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะ สิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือในเดือนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณมี energy ที่ดี มีพลังงานที่ดีนะคะ และคุณไม่เครียดในเรื่องของความสัมพันธ์ และคุณไม่ได้กังวลว่า เฮ้ย มันจะมีคนเข้ามาไหมเนี่ย ควีนจะบอกเลยว่ามันจะมีคนเข้ามานะคะ และจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึก fresh รู้สึกสบายใจ รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกกังวล แล้วก็รู้สึกเครียด รู้สึกไม่สบายใจเนี่ย ควีนบอกไว้เลยนะคะว่า มันจะทำให้เป็นการผลักคนดีๆออกไปจากชีวิต แล้วมันจะดึงดูดคนที่ประสาทแดกเข้ามาแทนนะคะ เพราะงั้นค่ะในเดือนนี้ควีนอยากให้คุณรักษา energy ตัวเองให้ดีไว้นะคะ พยายามทำ energy ตัวเองให้บวก มีความสุขไว้เยอะๆ enjoy กับการทำงาน enjoy กับการอยู่กับครอบครัว enjoy กับการทำสิ่งที่ชอบ บางคน enjoy กับการกินอาหารนะคะ whatever ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามควีนอยากให้คุณมีความสุข แล้วก็ relax ตัวเองบ้าง พยายามคลายเครียดบ้างค่ะ เพราะว่ายิ่งคุณมีพลังงานที่ดีมากเท่าไหร่ คุณยิ่งดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตมากเท่านั้นนะคะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะสละโสดในเดือนนี้ควีนแนะนำให้คุณใช้เวลากับตัวเอง พาตัวเองออกไปจากพลังงานที่มันแย่ๆ พลังงานลบๆนะคะ พาตัวเองไปทำสิ่งที่ชอบสิ่งที่มีความสุขค่ะ และทำให้ตัวเองรู้สึก happy รู้สึกสบายใจ รู้สึกมีพลังงานที่ดี เพียงเท่านี้คุณก็จะมีคนที่เข้ามา และการที่คุณมีพลังงานที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของคุณนะคะ เข้าใกล้ความสำเร็จในเรื่องของความรักค่ะตราบใดที่คุณมีพลังงานที่ดีนะคะ คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ และมีแนวโน้มที่คุณจะดึงดูดความรักที่มีความสุขความรักที่ทำให้คุณ enjoy เหมือนอยู่บ้าน ความรักที่ทำให้คุณรู้สึก happy และ fulfill เข้ามาในชีวิตนะคะอยากให้คุณมีความสุขแล้วก็ relax ค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเครียดนะ ไม่ใช่เครียดเพราะว่าตัวเองโสดแต่อาจจะเครียดเพราะเรื่องของการทำงาน เรื่องของสภาพแวดล้อมรอบข้าง ยังไงก็ตามอยากให้มีความสุขเยอะๆในช่วงนี้นะคะ และบอกไว้เลยค่ะว่าถ้าคุณมีความสุข energy ที่มีความสุขก็จะเข้ามานะ ดึงดูดอะไรที่เป็นคนลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะในช่วงนี้ค่ะ enjoy eating ได้แต่อย่าลืมที่จะออกกำลังกายค่ะและก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คงานส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ Retreat ค่ะ It's time to disconnect from the world ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณอาจจะต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็สร้างความสุขของตัวเองให้มากๆไว้อย่างที่ควีนพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมี energy ลบอยู่อาจจะเครียดกังวลใจอาจจะไม่สบายใจใดๆก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือกลับมาโฟกัสที่ตัวเองรักษา energy ตัวเองให้ดีนะคะ แล้วสิ่งต่างๆเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีกรกฎควรทานและงดทานในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะ จะเป็นวิปครีมค่ะไม่เสริมดวงนะคะ งดทานก่อนค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็น the white night นะคะ ก็คือนม นมสดนะคะ นมวัวจะทำให้ดวงของคุณเป๊ะปังดังเวอร์ปังปุริเย่และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณพลังงานของเขาและแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของคุณเลยก็คือ Three of Swords นะคะ มีเรื่องบางอย่างที่เสียใจที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกผิดหวัง รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเศร้า เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นไปในแบบที่ต้องการนะคะ อาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับบางคู่นะคะ ไม่ใช่ทุกคู่ ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องเข้ามาที่มากระทบกระเทือนจิตใจของคุณ และทำให้คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ หรือบางทีอาจจะเป็นความคิดมากของคุณที่คิดไปเองนะคะ ก็จะทำให้แบบ energy ของคุณเนี่ยมันค่อนข้าง negative ในช่วงนี้ค่ะ และสำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งเกิดจากการที่คุณคิดไปเองก็ได้นะคะ คุณอาจจะคิดไปเอง กังวลไปเองค่ะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมานานแสนนาน แล้วมันก็เลยกลับมานอยกลับมาเครียด หรือบางคนเนี่ยไปเสพเรื่องดราม่ามาโดยไม่รู้ตัว หรือไปดูดวงช่องอื่นมาแล้วพลังงานลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ และมันทำให้คุณรู้สึก negative ไปหมดเลยนะคะ ในเรื่องของความรักคุณไม่รู้ว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไป แต่คุณก็รู้ว่าเฮ้ยฉันนะต้องการมีความรักที่ดีนะ ต้องการใครสักคนมาเยียวยาคุณนะคะ และคุณก็อยากจะให้คนที่มาเยียวยาคุณนะเป็นคนคนนี้ แต่บางทีเนี่ยเออ things มันไม่ได้เป็นไปในแบบที่ต้องการไง ทีนี้ในเรื่องคนของคุณเนี่ย คนของคุณที่เขารู้สึกกับคุณควีนมองว่าเขาก็ยังรู้สึก positive กับคุณอยู่แต่ในช่วงนี้ค่ะ มีเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจนะคะ เป็นไปได้แบบนี้ค่ะว่าบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะเกิดการทะเลาะกันมาหรือความเข้าใจผิดกันมา และต่างฝ่ายต่างไม่พูดคุยกันมันก็เลยทำให้ energy มัน negative กันทั้งคู่เลย แต่เอาจริงๆอ่ะในแง่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือเขายังชอบคุณอยู่นะ ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะและเขาอ่ะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเขาเอง และเขาก็ต้องการความยุติธรรมให้กับตัวคุณด้วย เพราะงั้นในการที่เขาครุ่นคิดในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขาต้องการคิดและต้องการทำสิ่งที่มันยุติธรรมที่สุดสำหรับคุณและสำหรับเขานะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเส้นทางไหนเนี่ย เขาจะต้องเขาจะต้อง assure ก่อนว่า สิ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาและสำหรับตัวคุณและสำหรับเราสองคนค่ะ และเขาพยายามที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราสองคนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนนี้เนี่ยเป็น Knight of Cups ค่ะควีนมองว่า ความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นดังเดิมนะคะ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจกันด้วย soft wording นะคะ คือการพูดคุยกันในเชิง positive นะคำพูดดีๆ energy บวกๆ ที่มอบให้กันนะคะ ควีนมองว่าหนุ่มของคุณคนนี้นะคะ เขาจะกลับเข้ามาหาคุณในชีวิตอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาตัดสินใจได้แล้ว เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะค่ะต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ และเขาไม่อยากที่จะพลาดโอกาสนี้เลยจริงๆนะคะ เขามีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ แต่ว่าตัวเขาอะค่ะอยากจะแบบ playboy นิดนึงก็คืออ่อยๆ หยอดหยอด flirt flirt แต่อาจจะยังไม่ได้นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันแบบ committed สักทีหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการ แต่นั่นแหละค่ะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ playful ความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่เครียดไม่ไม่ serious อะไรประมาณนี้นะคะ และก่อนจากกันค่ะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับค่ะคือ chemistry. There is a strong magnetic attraction here คือจะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันมีเคมีที่ตรงกันมากๆ มันเลยทำให้มีแรงดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็ตัดกันไม่ขาดด้วยนะคะ เพราะงั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือ คิดบวกไว้นะคะ แล้วก็ playful เล่นกับเขาไปอ่อยๆหยอดๆเขาไปอย่าเพิ่งแบบ serious จริงจังอย่าเพิ่งคาดหวังไปมาก ให้แบบถ้าชอบคนนี้อาจจะต้อง play along with him ไปก่อนนะก็คือเล่นกับเขาไปก่อน แล้วก็ มันมีเคมีที่ดึงดูดเข้าหากันอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยเขาไม่สามารถตัดคุณขาดได้ และคุณก็ไม่สามารถตัดขาดกับเขาได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือทำให้มัน enjoy ไปในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆ ชาวราศีกรกฎควรทานและงดทานในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะ จะเป็นวิปครีมค่ะไม่เสริมดวงนะคะ งดทานก่อนค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็น the white night นะคะ ก็คือนม นมสดนะคะ นมวัวจะทำให้ดวงของคุณเป๊ะปังดังเวอร์ปังปุริเย่และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already.
But you're still watching this. So let's watch this.
She's a Mona Lisa.
I recommend you. And don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see.